เพื่อนๆเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะคะไอติดซีรีส์หนักมากแล้วก็นอนดึกหนักมากนะคะ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือขอบตาไอค่ะเป็นหมีแพนด้าเลยทุกคน
สารภาพตรงนี้เลยนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยใช้วิธีการปกปิดโดยคอนซีลเลอร์ค่ะ แต่จะบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุดนะคะ ปัจจุบันก็คือมันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เพราะไอได้ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ดู
ตัวนี้เลยค่ะ Eye Elixir ของ Dermofuture นะคะ วิธีใช้ก็แต้มตัวนี้ใต้ตา ห้า จุดค่ะ แล้วก็ทาแบบนี้เป็นประจำเช้าเย็นเลยนะคะ จะช่วยรักษาใต้ตาคล้ำค่ะ ตัวนี้ค่ะมีสารสกัดจากไข่คาเวียร์นะคะนำเข้าจากยุโรปแล้วเราก็สามารถรักษาใต้ตาคล้ำในราคาแค่หลักร้อยเองค่ะทุกคน คือดี
จะบอกว่าไอชอบมากเลยนะแล้วก็ติดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพอทาแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยปรับความสว่างให้กับเราได้เลยนะคะ แถมมันยังบำรุงไปในตัวด้วย ทุกวันนี้ไอก็ทิ้งคอนซีลเลอร์ไปเลยแล้วก็เลิกใช้คอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะ
สำหรับใครที่วันไหนนะคะขี้เกียจแต่งหน้าอยากจะแต่งลุคใสๆไปโรงเรียนไปมหาลัยนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้แทนคอนซีลเลอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งคอนซีลเลอร์ไปได้เลย